สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันธรรมดานะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ ก็วันนี้มาวันธรรมดานะครับสำหรับหมายนี้นะครับ หมายที่เคยมาทุกๆอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็จะน้อยลงเพราะว่าเขื่อนเขาปล่อยน้ำน้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ว่าสถานการณ์น้ำน้อยแบบนี้มันจะกัดดีกว่าน้ำแรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับสำหรับ ชุด ที่ผมจะเล่นวันนี้ครับก็เป็นชุดไฟเหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็นชุดไฟเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นชุดไฟอยู่นะครับ <coughs> เหยื่อนะครับ เหยื่อนี่ผม ได้รับมาจากน้าท่านหนึ่งนะครับ น้าท่านหนึ่ง จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เขาก็ส่งเหยื่อมาให้ผมใช้นะครับ ให้ผมลองเทสดูนะครับ ก็เป็นเหยื่อเงี้ยนะครับ มีเป็นกล่องเลยนะครับ มี รูปร่างหลายอย่างเลย มันก็ไม่ใช่เหยื่อที่มันพันเองขึ้นมาจ๋านะ มันก็มีส่วนผสมของ ยางบ้างอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้มันเหมือนแมลงมากขึ้นนะ ไอตัวนี้เป็นตั๊กแตนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะว่ากระสูบ มันจะใช้ได้ดีกับปลากระสูบหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก็จะใช้ปกติก็ใช้แต่พวกสตรีมเมอร์อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองตัวนี้ดู เดี๋ยวลองลากดูก่อนมันเป็นยังไง โอ้ act ดีเลยนะครับ action สวยเลยนะ โอเค ลองดู จริงๆ พวกกระสูบไม่แน่ใจนะครับ มันจะชอบไอ้ พวกขนๆหรือเปล่า เหยื่อก็จะจมด้วยนะ ดีมากเลย นี้ก็จะปล่อยน้ำน้อยครับ ก็เดี๋ยวจะไปหลายๆหมายเลยนะครับวันนี้ งูเลยว่ะ <laughs> มีงูด้วยนะ โอเค เดี๋ยวลองดูกัน เล่นแถวๆน้ำ มุมน้ำที่มันไหลลงมา ปลาน่าจะอยู่ตรงนั้นเหยื่อมันค่อนข้างหนักนะครับ ตีก็จะลำบาก ลองดูกันนะกระสูบจะกินตั๊กแตนหรือเปล่า กี้เจองูนะครับตรงนั้นนะ ไม่รู้นะยืนอยู่ อะไรแม่งเลื้อยๆวะ งูนี่วะ โอเค เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันธรรมดาคนน้อย นี่ก็มาแต่เช้าเลย ก็พอตีได้นะ สำหรับไฟเบอร์6นะ เหยื่อที่เขาให้มาก็พอตีได้อยู่นะ ลองเล่นดูนะว่ามัน <coughs> จะกัดไหมนะ มันก็เป็นเหยื่ออีกประเภทหนึ่งนะครับ เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามแก่งตามอะไรเงี้ย ปลาน่าอยู่ตามแก่ง ผมคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เพราะว่า ลักษณะเหยื่อมันใหญ่นะครับ ผมว่าปลาน่าจะตกใจนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น streamer ดีกว่านะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อ streamer แล้วนะครับ สตรีมเมอร์สีขาวนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก็ตัวเบ็ด ที่ผมใช้เนี่ยประมาณเบอร์7นะครับ เบอร์7ก้านยาวนะครับก้านยาวสีนี้เลยนะครับ ก็ยี่ห้อน่าจะเป็นโชกังนะครับโชกังนะครับกล่องละ40 บาทนะครับ40 35ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีให้ประมาณ100ตัวนะครับก็ลองไปหาดูกันนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมาพันเหยื่อไฟได้เหมือนกัน นะครับ เบอร์ที่ผมใช้ก็เป็นเบอร์7นะครับใครจะเล่นเป็นเบอร์8เบอร์9ก็ได้นะครับใกล้เคียงนะครับโอเคมาลองดูเปลี่ยนเป็นเหยื่อสตรีมเมอร์ปุ๊บโอ้โห ตีสายออกเลยนะครับ ออกดีกว่านะเหยื่อมันเบากว่านะ เงียบเลยนะครับ เดี๋ยวจะย้ายหมายนะครับตรงนี้ไม่กัดเลยนะครับเงียบมากนะครับแต่น้ำสวย นะครับน้ำสวยแต่ไม่มีตัว นะครับหรือมีตัวแต่ไม่กัด ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะย้ายหมายนะไปอีกหมายหนึ่งนะครับตอนนี้ก็8 โมงแล้วนะครับโอเคครับ ก็มาอยู่อีกหมายนึงแล้วนะครับจะมาลองหมายนี้ดู นะครับน่าจะมีตัวนะ น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับโอเค เราไปเริ่มจากข้างบนลงมาดีกว่านะครับปลามันจะได้ไม่ระแวงนะครับวันนี้นะครับที่นี่เขาปิดนะครับ เขาตั้งกลวยไว้ข้างหน้าครับบอกปิดนะครับ แต่แอบเข้ามานะครับ แอบเข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับก็เลยเข้ามาได้นะครับเหยื่อที่ใช้เป็นตัวเดิมอยู่นะครับเป็นสตรีมเมอร์สีขาวนะ เดี๋ยวขอแต้มแรกก่อนนะครับ ถ้าแต้มแรกได้ปุ๊บเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับเดี๋ยวค่อยเอาเหยื่อที่ น้าเขามาให้ test ลองเล่นดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองหย่อนตรงนี้ดูนะครับ ก็ พอดีเดินลงไปเมื่อกี้ก็เห็นคนกระดำ ส่องปลาอยู่นะครับ ก็เลยไม่ลงไปต่อนะครับ ก็มีกัดบ้างนะครับกัดบ้างกัดเหยื่อบ้างกัดสายบ้างนะครับแต่ว่าไม่ติดนะครับ ยังไม่ได้ตัวนะครับ สำหรับทริปนี้ยังไม่ได้ตัว เดี๋ยว ไปอีกหมายหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปลองอีกหมายหนึ่งดีกว่าโอเคครับติดตามรับชมครับ เปลี่ยนหมายมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองหมายหน้าเขื่อนดู นะครับวันนี้ปล่อยน้ำน้อยนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะ ตรงนี้เลย นะครับลองดู นี่ย้ายหมายมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองหมายนี้ดูนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ ยังแห้วอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะมาลองหมายนี้ดูนะครับ จะได้ตัวไหมจะรอดไหมนะครับมาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวจะเริ่มตีจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นแก่งน้ำไหลนะครับ ครับ รอดแล้วเดี๋ยวดูหลุดเปล่า หลุดนะครับ หลุดเฉยเลย ไรครับหาใหม่ หลุดนะครับเสียดายมากเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวข้างล่างมีโอกาสอีกนะครับโอนครับ หวังว่าจะไม่หลุดนะครับตัวแรก มุด มาแล้ว นี่ครับ ได้แล้วแต้มแรก นะครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ รู้สึกว่าตัวแรกที่หลุดไปจะใหญ่กว่านี้นะครับ กลืนลงไปเลยนะโอเคครับ แต้มแรก ยอดนะ กลืนลงไปเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับเป็นตัวนี้ดู นะครับ แล้วเดี๋ยวจะตีลงไปอีกรอบหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะมีปลาตัวไหนชาร์จไหม นะครับ แปลกดีนะครับสีมันสดใสดี ก็มีแอคเหมือนกันนะ เหยื่อก็มีแอคเหมือนกันนะ มันปักเลยนะลากมาเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ โอเค อ่ะนี่ก็มาอีกหมายหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็ข้ามมาฝั่งนี้ดูอันนี้ไม่เคยมาฝั่งนี้เลยนะก็เลยลองเดินข้ามมานะครับน้ำประมาณเอวนะครับก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเดินเลาะๆไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยนะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ตีลงไปถึงข้างล่างนู้นเลยนะครับมาดูกันนะว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ก็ตรงนี้ไม่เคยมาเลยนะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ โอเคครับ ประกอบเบ็ดก่อน อ่ะได้แล้วครับตัวที่สอง ชุบ เลย นี่ครับ นี่ตัวเล็ก นะครับ ตีไปตรงมุมอับนู้นนะครับลากมาเอาเลยนะครับ หาตัวยากจริงนะครับ นี่ตัวที่สองนะครับตัวนิดเดียวเอง ตัวนิดเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ โอเค ปล่อยไปนะ อ้าวไปไป ไปไปไป โอเค เดี๋ยวตีก็ไปใหม่อีกรอบนึงนะครับลองดู จบแล้วนะครับ ก็ได้ไปทั้งหมด2ตัวนะครับ2ตัว ก็หาตัวค่อนข้างยากนะครับ วันธรรมดาก็ยากวันเสาร์อาทิตย์ก็ยากนะครับ ก็พิจารณาแล้วนะว่าจะหยุดก่อนนะครับไม่มาแล้วนะ โอ้โหเหนื่อยจริงๆก็จะได้แต่ละตัวนะครับ มันหาตัวยากนะครับ ไม่รู้ปลาไปไหนหมดนะครับ ก็ พอแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ